โอเคครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง HOKA Cielo X หนึ่ง สามจุดศูนย์ แบบประชาชนทั่วไปนะครับ ถามว่าทำไมประชาชนทั่วไปคืออะไร ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ ที่ influ หลายๆ คนหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่กล่องมันจะอลังการแบบเรืองแสงนะครับ อันนั้นนะคือแบบว่าพิเศษสำหรับ influ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดประชาชนทั่วไปเนี่ยซื้อเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ซื้อด้วยตัวเองนะครับผม อ่า ก็แกะกล่องกันมานะครับ นี่เลย อ่า ในในกล่องก็จะไม่ได้มีอะไรมามากมายนะครับ ก็เป็นรองเท้าอย่างเดียวนะเพื่อนๆ แล้วก็มีดันทรงมานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับรุ่นเอ่อหนึ่ง สองจุดศูนย์อ่ะ ผมไม่เคยลองวิ่งจริงจังนะครับ เคยลองแบบสวมใส่คร่าวๆสำหรับสองตัวนั้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากส่วนหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่าผมอ่ะมีอาการเท้าล้มด้วย แล้วราคาก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ เพราะอย่างตัวนี้เนี่ย ข้างกล่องเนี่ย ราคามาเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะเพื่อนๆ อ่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ ราคาถือว่าเป็น super shoe ที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมก็กดมาได้มาประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง นะเพื่อนๆ ได้โค้ดส่วนลดมา อันนี้ก็คือแบบ รอโค้ดส่วนลดเนี่ย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย HOKA เขาจะไม่ได้มีขายอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็จะมีแค่แบบว่า HOKA แบบตามช็อปแล้วก็มีตามร้านทั่วไปเนี่ย แต่ว่าเขาจะขายแค่หน้าร้านนะครับผม เพิ่งจะมาแบบว่าจริงจังเนี่ยในแพลตฟอร์มเนี่ยเมื่อปีนี้นะครับสำหรับ HOKA แล้วก็มี HOKA Official ด้วยนะครับใน Shopee ของเล็บรันเนอร์นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยผมเลือกมาเป็น สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส นะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะสวมใส่อยู่ที่ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ สี่สิบห้า อี ยู ยี่สิบเก้า ซี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผม อ่า แล้วก็ สี่สิบห้า อ่า สี่สิบหก อี ยู ยี่สิบเก้าจุดห้า เพิ่มมาอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าสั้น อ่า หน้าสั้นจากปกตินิดนึง อ่า เดี๋ยวมาดูงานกันก่อนนะครับ หน้าตากันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผ้าเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นผ้าแบบผ้าวีฟนะครับ เทคโนโลยีใหม่ของเขาเนี่ย เป็นผ้าถักๆอย่างเงี้ยครับ คือแบบว่าให้ความแบบระบายอากาศแบบขั้นสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ คือไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่ามันจะอบร้อนอะไรนะครับ เนี่ยลมลมแบบเข้าชัดเจนเลย เท่าที่เป่าดูนะครับ แล้วก็วิ่งจริงเนี่ยถ้าสไตล์นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าลมเข้าชัดเจนแน่นอนนะครับ ลิ้นเนี่ยจะมาแบบบางๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่า ลิ้นบางๆ แล้วก็เชือกสไตล์นี้นะครับ อ่า ก็ heel cup นะครับ heel cup จะมีแบบทรงสูงแล้วก็จะงอยเล็กน้อยตรงนี้ ก็จะไม่ได้จะไม่ได้แบบว่าแข็งมากนะครับ เนื่องจากมันเป็นรองเท้าแข่งนะครับ แล้วก็โฟมเนี่ยเป็น PEBA นะครับ เป็นโฟมสองชั้น จากปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็น ที่ผมมีเอ่อ Rocket เอ็กซ์ สาม เนี่ยโฟมชั้นบนเนี่ยจะมีความนุ่มกว่า แต่ตัวนี้เนี่ย โฟมสองชั้นเนี่ยจะเป็นแบบว่าจูนเท่าๆกันนะครับ จะมีความนุ่ม นุ่มเท่าๆกันเลย อ่าดูดีไซน์ก่อนนะครับ สีนี้ก็เป็นสี Alabaster นะครับ ตอนนี้ก็จะมีสีเขียวอีกสีหนึ่งตัวนี้เป็นสี Alabaster อ่าเขียน HOKA อ่าเขียนว่า Cielo x1 สามจุดศูนย์ นะครับผม แผ่นคาร์บอนอ่ะตัวนี้แผ่นคาร์บอนจำน่าจะไม่ใช่เป็นแบบ wing นะครับ ตัวเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบ wing มีข้างๆ อันนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนดีไซน์ใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับแผ่นคาร์บอน ก็เนี่ยในแผ่นคาร์บอนเนี่ยจะมีตรงเนี้ย ที่เป็นโฟมโฟมนะเพื่อนๆมามันจะไม่ได้เป็นแบบเต็มแบบ เต็มแผ่นเลยอ่ะมันจะมีแบบเว้นช่วงไว้ด้วยนะครับ เป็นการออกแบบของเขานะครับสำหรับแผ่นคาร์บอนอ่าพื้นเอาโซมันจะเป็นแบบสไตล์แบบใสๆอย่างนี้เลย คือหน้าตาเนี่ยเหมือนแบบพื้นเอาโซที่ลักษณะรองเท้าแบรนด์จีนเนี่ยเขาจะใช้ ลักษณะ พื้นยางเอาโซประมาณนี้นะครับ มันจะให้ความแบบยึดเกาะที่ค่อนข้างดีแล้วก็ทนทานเลย ให้มาหนาประมาณนึงนะครับ แต่ในส่วนตรงกลางนะไม่มี สำหรับพื้นเอาโซอ่าตัวนี้เนี่ยเรื่องไซส์เนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึง อ่าเพราะว่ามันจะสั้นกว่าปกติเดี๋ยวผมลองสวมใส่ให้ดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วผมลองสวมใส่มาแล้วนะเพื่อนๆแล้วไซส์เนี่ยเออโอเคเลย ต้องบวกนะสำหรับผมเนี่ยผมว่าต้องบวกเลยแล้วก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย อ่าผมแนะนำว่าบวกดีกว่านะครับ จากปกติเนี่ยหรือว่าถ้าใครสงสัยว่าบวกยังไงนะใครเคยใส่โปรสี่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยใส่เข้าเท่าโปรสี่ได้เลย อ่าจากปกติเนี่ยผมใส่ยี่สิบเก้าตัวนี้เนี่ยผมก็ใส่เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู feel ก่อนแล้วเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะว่ามันเหลือประมาณไหน feel ตัวนี้เนี่ย มันมีความแบบเป็นก้อนๆโฟมเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีความแบบ นุ่มนุ่มไม่ถึงกับย้วยนะครับ มันจะไม่ใช่นุ่มย้วยแต่แบบรู้สึกว่านุ่มชัดอะแล้วก็เด้งชัดด้วย ความเป็นก้อนๆเนี่ยมันชัดเลยตัวนี้ก็เหมาะสำหรับแบบวิ่ง ไประดับมาราธอนเลยนะเพื่อนๆเป็นตัวแข่งนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวแข่งเลยแล้วก็ความกลิ้งไหลเนี่ย HOKA เนี่ยสไตล์ Cielo เนี่ย ค่อนข้าง aggressive อยู่นะครับสำหรับความกลิ้งไหลตรงหน้าเท้าเนี่ยอ่าเดี๋ยวต้องไปวิ่งจริงกันก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เบื้องต้นโฟม feel ดีครับไม่ไม่ firm สไตล์ HOKA เนี่ยก็คือแบบตัวท็อปเขาจะแบบ อ่านุ่มเด้งเลย ไม่ต้องห่วง แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีแบบ อาจจะแบบว่าโคลงเคงนิดๆ ถ้าเกิดแบบยืนเฉยๆอะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ถึงขนาดแบบดิ้นดุกดิกนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบมีการโคลงเคงบ้างเล็กน้อยนะ เพราะว่าดีไซน์รองเท้ามันค่อนข้างแบบ อ่า aggressive มากเลย aggressive ก็หมายถึงประมาณแบบ มันจะพาเราแบบวิ่งกลิ้งไหลไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ สไตล์รองเท้าแบบนี้ครับ มันยืนอาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับสำหรับสไตล์รองเท้าแข่งนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะว่ามันไม่ใช่สายแบบ support รองรับแรงกระแทกอะไรที่ต้องการแบบความมั่นคงสูงๆนะครับ ตัวนี้มันก็จะแบบ อาจจะไปมีแบบความโคลงเคงนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องเข้าใจสไตล์รองเท้าก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ว่ามันเหลือประมาณไหนนะครับอ่าหลังจากผมบวกไปแล้วนะครับ บวกไปแล้วก็เนี่ยครับ เนี่ยนิ้วอันนี้นิ้วยาวที่สุดของผม ถ้าเทียบต้องเทียบจากนิ้วยาวที่สุดนะครับผมไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับ ผมจะเป็น นิ้วชี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมถอยหลังเท้าให้สุดๆก่อน อ่าประมาณนี้เนี่ยครับ เหลือหนึ่งนิ้วโป้งทาบเนี่ยครับ เหมือนรองเท้าวิ่งทั่วไปนะครับสำหรับไซส์ของผม ผมว่าต้องบวก แนะนำให้บวกเลยนะครับ แล้วก็หน้าเท้าเนี่ยหาดูนะครับผมเท้า จริงเนี่ยยาว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ กว้าง สิบจุดห้า ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าบีบรัด อะไรมากนะครับ ยังมีพื้นที่แบบว่าให้เหลือแบบรูมข้างๆอยู่นะครับ แล้วก็หลังคาเท้าเนี่ย สูงประมาณนึงนะครับ ไม่ได้แบบว่ารัดเตี้ยจนเกินไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ใส่สบายครับผมอ่าไม่แข็งนะครับ upper เนี่ยจะไม่ได้แข็งมากนะครับ ถือว่ามีความแบบนิ่มอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะครับ อ่าเห็นข้างในถุงเท้าชัดๆเลย อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมไปวิ่งจริงกันก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ ก็ไป feeling จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทั้งเรื่องการระบายอากาศเรื่องโฟม เวลาเราแบบว่าวิ่งเร็วๆ วิ่งช้าๆ วิ่งนานๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปลองให้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังกันอีกทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเพื่อนๆอยากจะแบบว่าฟังเร็วๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตในเพจไว้นะครับ ว่าวันนี้ถ้าเกิดผมไปใช้มาเนี่ยแล้ววิ่งโปรแกรมอะไรเดี๋ยวผมจะเขียนเล่าให้ฟังไว้นะครับสำหรับเจ้า HOKA Rocket จะ Rocket อย่างเดียวเลยสำหรับเจ้า HOKA Cielo X วัน สามจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ